สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการรีวิวตัวกระเป๋า ที่ถักไปแบบที่แล้วนะคะ ที่ต้นแบบจะเป็นสีเขียวเข้มกับเขียวอ่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเดียวกันนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบ คำถาม นะคะ ตอบคำถามกับตอบเอ่อหลายคนเข้ามาสอบถามนะคะว่าเราใช้ไหมในการถักในกระเป๋าแบบนี้นะคะ เราใช้ไหมเส้นนะคะ หนึ่งจุดแปด มิลนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ เส้นเล็กเกินไปก็ สองจุดศูนย์ มิลนะคะ ก็ได้นะคะ เข็มที่ถักก็คือเข็มเบอร์สี่นะคะ คราวนี้นะคะคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ เขียนเข้ามานะคะ บอกว่า ถ้ากระเป๋านะคะถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไม่ทำซับในนั้นกระเป๋าจะเสียรูปทรงหรือเปล่านะคะ ก็จะขอตอบนะคะว่า ในการทำนั้นนะคะ ในการทำกระเป๋าถ้าเราไม่ใส่ซับใน แต่ว่าเรานะคะได้ทำพื้นกระเป๋านะคะเป็นสองชั้น ก็จะทำให้ตัวกระเป๋านะคะได้รูปทรงในด้านของฐานกระเป๋านะคะ ส่วนด้านข้างกระเป๋านั้น จะมีกับนะคะตัว กระเป๋าเล็กสองกระเป๋านี้เป็นตัว นะคะดันรูปทรงของกระเป๋าให้อยู่ทรงนะคะ ให้อยู่ทรง ฉะนั้นนะคะถ้าไม่ใส่ซับในกระเป๋าก็นะคะไม่เสียรูปทรง นะคะไม่เสียรูปทรง แต่ถ้าเราใส่ซับในมันก็จะทำให้รูปทรงนั้นดูดีนะคะยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เวลาที่เราใส่ของหนักๆไปตัว กระเป๋าถ้าเราใส่ของหนักไปตัว เชือกร่มก็จะมีการขยายตัวนิดนึงมันก็จะทำให้กระเป๋ามีการขยายตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราทำซับในซับในก็จะพยุงนะคะ เพราะว่าซับในนั้นเราตัดพอดีเท่ากับตัวกระเป๋าข้างในนะคะ เมื่อเราใส่ของหนักๆตัวพื้นผ้าที่รองรับก็จะไม่มีขยาย นั่นจะเป็นการรักษารูปทรงนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูว่ากระเป๋าที่ทำซับในกับไม่ซับในนั้นนะคะจะมีข้อแตกต่างไง ซึ่งตัวคลิปที่ทำล่าสุด ที่เป็นกระเป๋าสีเขียวเข้มกับเขียวอ่อนนั้นนะคะ เราก็มีการทำนะคะกระดุมที่ติดไว้ในนี้ โดยที่เราสำหรับคนที่นะคะไม่ทำซับในกระเป๋าเราก็ควรที่จะ ทำนะคะตัวถักรองรับกระดุมข้างในด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ จากแบบที่เราทำสีเขียวเข้มกับเขียวเขียวอ่อนนะคะเราก็มาทำเพิ่มอีกสองสีตามออเดอร์ของลูกค้านะคะคราวนี้ลูกค้าออเดอร์มาคืออยากได้เป็นสีคล้ายๆนะคะ สีน้ำตาลเข้มแล้วก็ชมพูแล้วก็ขาวนะคะของเด็กๆนะคะเด็กสไตล์ญี่ปุ่นนะคะต้องการ นะคะต้องการสไตล์แบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี น้ำตาลเข้มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูตรงนี้จะเป็นชมพู นะคะ ตัวเลือกนั้น <coughs> เราจะเลือกชมพู ชมพูอ่อนนะคะชมพูอ่อนนะคะตรงนี้ก็สีขาวแทรกหนึ่งแถวถักเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะคือถักตรงนี้ขึ้นมานะคะสิบสามแถวปกติตรงนี้นะคะถ้าเป็นสีเขียวอ่อนนั้นก็จะหกแถวแต่ถ้าเราอยากให้มีสีขาวแทรกก็ถักตัวนี้เหลือแค่ห้าแถวนะคะตักนี้ห้าแถวแล้วก็ถักตรงนี้หนึ่งแถวก็แค่เพิ่มสีเข้าไปนะคะ ฐานกระเป๋านะคะ ตัวฐานกระเป๋านั้นก็ยังนะคะได้รูปทรง นะคะรูปทรงโค้งสวยนะคะเพราะเราทำสองชั้น นะคะแล้วก็ใส่นะคะตัว นะคะ นะคะเราใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ที่เราทำดอกไม้นะคะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ค่ะเรามาดูนะคะ ค่ะ ตัวนี้ตัวทรงของกระเป๋านะคะเห็นไหมคะ จะอยู่ทรงในลักษณะนี้เพราะว่ามันจะมีตัวด้านข้างนี้นะคะ ดันตัวรูปทรงกระเป๋าให้นะคะ อะค่ะเห็นไหมคะ หลายคนถามว่าไม่ใส่ซับในได้ไหมนะคะ คราวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะคือตัวนี้ค่ะถ้าคน เห็นไหมคะนี่คือตัวเม็ดกระดุมข้างในนะคะตัวเม็ดกระดุมข้างในเราทำตัว เห็นไหมคะ เราทำดอกไม้นะคะปิดไอ้ตัวนี้ไว้นะคะปิดตรงนี้ไว้ นะคะปิดตรงนี้ล็อกไว้นะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวกระดุมนั้นนะคะใช้งานได้ทนทานได้นานนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็ถามว่าตัวนี้นะคะ ค่ะกระเป๋าไซส์นี้ใส่อะไรได้บ้างนะคะแท็บเล็ตเราก็ใส่ได้นะคะ สามารถใส่แท็บเล็ตได้นะคะ โดยเอาโทรศัพท์ออกอย่างนี้นะคะ นะคะ เราใส่แท็บเล็ตได้นะคะเราใส่สมุดหนังสือได้นะคะ ค่ะเราก็ใส่แท็บเล็ตได้ ตัวสีเขียวนะคะส่งไปที่ร้านทำซับในแล้วนะคะยังไม่ได้กลับคืนมาก็เลยไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูนะคะส่วนตัวนี้ก็เพิ่งนะคะทำเสร็จนะคะ นะคะทำเสร็จตามออเดอร์ลูกค้าจากที่ หลายคนได้เห็นนะคะในตัวอย่างของ ถักไปแล้วก็ชอบ ก็มีการนะคะสั่งให้ทำนะคะตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้สั่งให้ลูกสาวที่จะเปิดเทอมนะคะที่จะเปิดเทอมสะพายไปเรียนมหาลัยนะคะตรงนี้ คราวนี้เรามาดูอีกสีหนึ่งนะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างในเรื่องของการใช้สีนะคะตรงนี้จะเป็นสีออกคล้ายๆสไตล์เด็กญี่ปุ่นนะคะ นะคะ คราวนี้มาดูอีกสีหนึ่งนะคะ ค่ะคือสีนี้ค่ะ สวยไหมคะ เห็นนะคะ เหมือนกันค่ะ นะคะเหมือนกันค่ะเราเล่น นะคะเราเล่นลายสีขาวตัด นะคะ ก้นกระเป๋าค่ะ นะคะก้นกระเป๋าสวยสนใจนะคะคนไหนที่อยากถักไว้ใช้เองเข้าไปดูในคลิปนะคะล่าสุดนะคะที่เป็นตัวอย่างเป็นสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนนะคะตรงนั้นบอกขั้นตอนทุกขั้นตอนในการถักเหตุผลที่อาจารย์ทำ หลายๆคลิปก็คืออยากจะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ถักนะคะว่าถ้าเกิดอาจารย์ทำคลิปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงติดต่อกันไปแล้วมันก็จะทำให้บางช่วงที่ หลายๆคนกำลังทำอยู่ช่วงไหนก็จะต้องไปรีรันนะคะก็เลยทำแยกไว้ว่าคลิปหนึ่งเริ่มทำกระเป๋าคลิปสองทำตัวกระเป๋าอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะได้สะดวกในการ เปิดดูนะคะโอเคเห็นไหมคะสวยไหมคะ ค่ะตัวนี้ก็ออเดอร์เหมือนกันค่ะ นะคะสายกระเป๋าก็นะคะตรงนี้ยี่สิบห้าโซ่ยี่สิบห้านะคะตัวนี้ก็โซ่หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ สวยงามใช่ไหมคะเต็มนะคะเต็มในตัวนี้นะคะเราปล่อยให้สายยาวได้หรือว่าบางคนต้องการให้สั้นกว่านี้อีกเราก็ปรับสายกระเป๋านะคะ สะพาย นะคะตรงนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะดอกไม้เดียวกันค่ะ นะคะดอกไม้เดียวกัน อันนี้ก็เปิดดูนะคะ เราก็มาดูสิคะว่าตัวนี้จะเสียรูปทรงไหม ถักนะคะ ในในตัวเหมือนกันหมดนะคะเห็นไหมคะ ค่ะก็ไม่เสียรูปทรงนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีนะคะดอกไม้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ รัดไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะทำสองชั้นนะคะ ทำพื้นกระเป๋าสองชั้นอย่างน้อยๆก็เพื่อให้ตัวกระเป๋านั้นรับน้ำหนักของสิ่งของที่เรา <coughs> ใส่ลงไปนะคะ ค่ะสวยงามนะคะ ค่ะตัวนี้ก็เป็นตัวนี้จะเป็นตัวต้นฉบับนะคะ ซึ่งได้ทำซับใน ตัวใช้มาแล้วนะคะเข้าปีที่สองนะคะเข้าปีที่สองสภาพนะคะยังสวยเหมือนเดิมนะคะลูกสาวนะคะสะพายไป ทำงานนะคะได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเราทำซับใน ส่วนตัวนี้ก็อยู่ข้างในเราก็จะมองไม่เห็นนะคะถูกปิดเอาไว้แล้วแต่ก็เก็บเหมือนกันค่ะ นะคะ นี่คือการใส่ซับใน นะคะ จะตัวนี้นะคะจะรักษา ซับในนะคะจะรักษาน้ำหนักถ้าเราใส่ของลงไปเยอะๆตัวนี้ก็จะพยุงนะคะพยุงทำให้ตัวตัว เชือกเชือกร่มนั้นไม่ขยายนะคะเพราะว่ามีตัวเนื้อผ้านะคะพยุงไว้แล้วนะคะ เป็นไงคะ โอ้ ให้ดูตัวอย่างสี อีกสองสีนะคะจากสีเขียวเข้มเขียวอ่อนก็มาเป็นนะคะสี ทูโทนนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีขาว สำหรับหลายคนที่อยากที่จะดูว่า มีแบบอื่นไหม ใช้สีอะไรเพิ่มขึ้นได้มั่งนะคะตรงนี้ก็ขึ้นกับ <coughs> ความชอบนะคะของของผู้ใช้ว่าต้องการ นะคะต้องการที่จะใช้สีอะไรมั่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ กระเป๋านะคะทุกแบบนะคะ อัปโหลดขึ้น นะคะเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นอีกนะคะไอเดียหนึ่งให้กับหลายๆคนที่สนใจซึ่งตัวอาจารย์นั้นก็ไม่ได้เก่งมากมายในเรื่องของการถักนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ถักในสไตล์ที่เราชอบสไตล์ที่ลูกค้านะคะมีออเดอร์มาเราก็อยากที่จะอัปโหลดให้กับหลายๆคนที่ อยากทำเองด้วยตัวเองนะคะอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองก็อัพเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อเพื่อเพื่อเผยแพร่นะคะใน เผื่อเผื่อ ช่วยซึ่งกันและกันนะคะโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินไปเรียนที่ไหนแล้วก็มาเรียนอยู่ใน YouTube ในเรียนในแต่หลายๆคนเขาก็มี วิดีโอให้นะสิ่งที่อาจารย์อัพมาหรือทำมานั่นก็คือสิ่งที่ลูกค้าออเดอร์นะคะแล้วคราวนี้เดี๋ยวก็จะมีอีกหนึ่งลายนะคะจะเป็น ลูกค้า request ว่าอยากได้ลายใบไม้นะคะอยากได้ลายใบไม้เป็นกระเป๋าถือ น่ารักน่ารักนะสไตล์ผู้ใหญ่นิดๆนะคะเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูนะคะว่าจะถักกระเป๋าในรูปแบบไหนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ได้รับชมแล้วก็ติดตามคลิปของช่อง DIY By Lin ด้วยดีมาเสมอมานะคะพบกับคลิปต่อไปอีกครั้งนะคะว่าจะนำเสนออะไรให้ได้รับชมแล้วก็ติดตามขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ